ผู้หญิงที่เคยผ่าตัดสามารถคลอดลูกเองได้ไหม สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพสำหรับวันนี้ป้าปอก็จะมาตอบคำถามผู้หญิงหลายๆคนนะคะ ที่ถามมาว่าป้าปอดิฉันน่ะ เคยผ่าตัด แล้วจะคลอดเองได้ไหมท้องแรกฉันก็คลอดเองค่ะ หลายคนเลยนะคะ สงสัยว่าตัวเองเคยผ่าตัดที่หน้าท้อง จะคลอดเองได้ไหมอย่างเช่นผ่าตัดไส้ติ่งผ่าตัดกระเพาะอาหาร ผ่าตัดท้องนอกมดลูก ผ่าตัดเนื้องอกในช่องท้อง ผ่าตัดไต ผ่าตัดกระเพาะปัสสาวะ ผ่าตัดลำไส้ อีกหลายๆผ่าตัดเลยนะคะ ท่านสามารถคลอดเองได้ไหมค่ะป้าปอมีคำตอบนะคะ ก็คือที่ป้าปอเล่ามาทั้งหลายนะคะ สามารถคลอดเองทางช่องคลอดได้หมดเลยค่ะ แล้วคนไหนล่ะที่จะต้องไปผ่าท้องคลอด คนที่จะต้องไปผ่าท้องคลอดก็คือ คนที่เคยผ่าตัดที่ตัวมดลูกนะคะ จะมีอยู่สองกรณีนะคะ ก็คือผ่าคลอดลูกครั้งก่อน ครั้งนี้ก็ต้องผ่าอีกนะคะ อันที่สองก็คือผ่าเนื้องอกมดลูก หรือผ่าอะไรก็ตามที่ต้องผ่า หรือว่าลงมีดที่ตัวมดลูกนะคะ เข้าใจกันไหมคะ หมายถึงว่าถ้าท่านผ่าตัดลำไส้ผ่าตัดกระเพาะอาหารก็ลงมีดที่หน้าท้องเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ผ่ามดลูกนะคะ มดลูกของท่านยังปกติ แม้ท่านจะเคยผ่าตัดท้องนอกมดลูก อันนี้ก็คืออยู่นอกมดลูกนะคะ เพราะว่าท้องนอกมดลูกนี่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ปีกมดลูกนะคะ ซึ่งเวลาเขาผ่าตัดเขาก็จะตัดในส่วนนี้นะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับตัวมดลูก เพราะฉะนั้นตัวมดลูกของท่านยังดีอยู่ ท่านไม่ต้องกังวลนะคะ ท่านสามารถที่จะคลอดเองได้นะคะ อันที่คลอดไม่ได้ก็มีเฉพาะที่ลงมีดที่ตัวมดลูกนะคะ ก็จะมีเนื้องอกในมดลูก คนที่เคยผ่าคลอดลูกในท้องแรก ท้องต่อมาก็ต้องผ่าตัดอีกแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นคำตอบแล้วใช่ไหมคะว่าคนผ่าตัดหน้าท้องสามารถคลอดลูกเองได้นะคะ เบ่งคลอดทางช่องคลอดได้เลย มดลูกไม่แตกนะคะ เพราะว่าท่านเคยผ่าอย่างอื่น ไม่ใช่ผ่าที่ตัวมดลูก เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหานะคะ สามารถคลอดเองได้ตามปกติค่ะ ถ้าใครมีปัญหาอะไรสามารถสอบถามป้าปอได้นะคะ เขียนไว้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ เดี๋ยวป้าปอจะมาอ่านแล้วก็มาตอบให้นะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาเรื่องดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ